ตกวันจันทร์ปีจอ หลดบอกคานิ่งหวนหู องค์บรมครูเฒ่า เพิ่นสอนเฮาอย่าใจถอยคือรังฝนหาหน่อยกะลงล่างขี้ฝุ่นไฟ แปดหมื่นสี่พันพระธรรมขันธ์เป็นว่าไว้ ยากดอกใหญ่เสียนจบยากผู้คนสิเรียนพบเว้นแต่องค์คาถาซอย นะไผผู้มีปัญญาหน่อยบ่เห็นธรรมพระเจ้าเก่า ยมเมีย เพิ่นบอกว่า ผู้ใดมันผู้นั้นขาว ผู้ใดสาวผู้นั้นพ่อไผขี้ขานสิติดเหี่ยวเหม็นอยากเข้าอยากเข้า ทางเส้นเก้าพวกมุเจ้าอย่าสิกวัดน้ำปกเด้อยมเด้อระวังเด้อ อย่าสิเที่ยวทางหกขันหมูเสือนอมันหาย นะ โยมแม่เอ้ยเทศมาโดนเทศมาหลายกะจนว่าหูคอแห้ง หูคอแห้งกระทิงแดงบ่ทันพอ ทางหลวงพ่ออาจารย์สดใสเพิ่นอยากได้ลีโพ โอ้ยกะบ่เห็นเอามาหอยคันเอ็มรอยกะบ่มี กาแฟข่อยกะบ่มากะบ่มา
เห็นอยู่
คือมีเฮ้อ
เห็นอยู่กาแฟ
ตอนใด
ไก่ปิดไปนี่ล่ะ
ไก่หน้าไก่หลังเฮาอยู่เนี่ยโอ
เออโยกสองเทียพระท่านพระจ้าเทีย
้ยกะซ้ำพ่อ ซ้ำพ่อข่อยเป็นง่วงง่วงละแม่ยายบ่ทันได้ตื่มกาแฟสันนี่
พระเลี้ยวน้ำซ้ำกันแล้วครับเขามาขายของ
เออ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 แม่นแม่นโอ้ยแม่เอ้ยคันว่ามาเทศบ้านหนองทุ่งมน ฉันว่าโดนปันนี้ได้หลายขวดแล้วนี่เอา บัดว่ามาบ้านหนองม่วงของเฮาระสังบ่มีคนเหงา คนเหงาบังเกิงสาวบ่มีบ่ แม่ครัวเอ้ยเพิ่นว่าพันขันคอคอมันเพียงกว่าซื้อนี้โบราณว่าจังสี่จังสี่คำนี้ก็อยู่ใน นะพวกผู้เจ้าบ่ให้ตู้ไข่กะบ่หนีตายเป็นผีกะสินำไปหลอกออกจากบ้านกะสิวานดินเปะโจกมาเดละจกมาสละเดอจกมาเดละจกมาสละเดอ สละเดอสละเดอสละเดอจกพอแล้วจกพอแล้วจกพอแล้วก็เอาไว้คือเก่า ในตอนนี้กล่าวถึงผู้พี่สาวของเอ่อ นาง ลูกสาวคนเล็ก มเหสีองค์ราชาหรือลูกสาวใหญ่ยายหมาขาว เมื่อความลับได้ถูกเปิดเผยเพราะ การเฉลยของน้องสาวผู้ปวดรักผู้พี่ใจไม่ดีทั้งเกียดแค้นหากแม้ว่าพระราชา ไปก็ว่าพิษหน้าพิษหลังเนาะ หากแม้ว่าพระราชาจับได้ไล่ทันว่าเป็นลูกของหมาขาวคงยากไร้ตลอดชาตินางไม่อาจนิ่งนอนใจว่าแล้วก็จึงรีบไปสู่บ้านน้องสาว ชื่อนางโสภณาจึงออกเอ่ยเผยวาจาไปมา อีลา อีลา
อ้าว
โสภณา
แม่นผู้ใด
ละเมนอยู่อันอยู่บ้านอยู่เฮียนบ่เดี๋ยวนี้อยู่เฮียนอยู่ซ่านบ่ก็เดี๋ยวนี้ฮะ
อ้าวก็นั่งตามทราบอยู่นี่ล่ะสิว่าจังไดเนาะ
นั่งโคโมอยู่ติ
เออ
เออ โอ้ย ก็มาเปิดประตูออกมาหับตอนอ้ายเน่นหูจักบ่นี่ว่าผู้ใดเสด็จมานี่ผู้ใดเสด็จมา
อ้าว โอชะนีตัวนี้แหม่
ว้ายจังไหนว่าชะนีจังสัน
โอ้อันราชินีผู้ขาเริ่มีเลยใส่ล่าใส่
ราชิน โอ้ยก็จะเบ้าเหียดเบ้าหวนปันนั่นแหละไม่ต้อง
ยักแล้วเนาะ
ใส่ชิน้ำนี่แม่ราชินี
โอ้ราชินี
เออบาเมลาสนีเด้
อันแม่นแม่นจังไดมาจังไดก่อนเดี๋ยวนี้เอี้ย
อ้าวกะมาหาเธอนี่ละหาน้องนี่ละ
โอ้โอ้โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าอย่าเฝ้าอย่าเฝ้าอย่าเฝ้า
เนี่ยจังไหนจังว่าจะเฝ้าจังสั่น
อย่าเฝ้านั่งให้หาแนวให้นั่งซะก่อนแน่
โอ้สิปูอาจลาดเสื้อให้นะ
โอ้ยมีใหญ่เป็นราชินีอย่างดีก็ต้องนั่งเก้าอี้หลุยเก้าอี้งามสันตัวเนาะ
โอ้ยกะ เอามันมีอยู่ที่บ้านเธอ
มันก็มีแล้วเนาะเฮียนอำมาตย์แท้ๆแม่เนาะ
โอ้เฮียนมหาอมาตย์ไฟขัว
อันแม่นหยังก็ตอนนี้มาขึ้นภาพภาพมันก็ยังกินต่อกินแตนมาแถวคือจังได
คือจังซี่ดอกบ่ได้กิน บ่ได้กินต่อบ่ได้กินแตนดอกน้องล่ะเอี้ยมามื้อนี้ก็เพราะว่ามันมีเรื่อง
แม่นหยังล่ะ
เว้าอีกที่ก็คือมันมีเรื่องขัดสิเว้าเป็นเรื่องกับคือมันมีเรื่องคือเก่านั่นล่ะมื้อเนี่ย
ตายมาคืองัวพันหลักแต่เนาะบัดนี้เนาะ
เอาจังละมันก็ฟางซี่ละ
แม่นหยังเลียงมันมีมีเลียงหยัง
เดี๋ยวนี้นั่น เอี้ยนั่น
เออ
ได้รับรู้รับทราบทราบข่าวจาก
ทราบหยังอีกข้าวหยังอีก
ข่าวไงสันนิเดี๋ยวนี้
ข้าวลามคุ้ยนี่ติ
บ่บ่เป็นข่าวลามค่อย
จากแถวเพราะว่าข้าวใหญ่เนาะ
ข่าวสารบ้านเมืองนี่แหม่
โอ้เจ้าก็ว่ามันตกของในเปียง
จาก โหนกระแสนี่แหม่
เออ
เออใหญ่ได้รับทราบแล้วจากนายสนมกำนันเสนาข้าอามาตย์เขาซากันอยู่ตึงตึง
ว่าจังไดเดี๋ยวนี้
ว่าเธอน่ะไปกราบทูลในองค์พระราชาฟังแม่นบ่
แมน
กราบทูลว่าเป็นลูกหยังว่าบ่ว่าเป็นลูกหยังว่าเป็นลูกหมาว่านี่แม่โอ้
เอา พี่นางเอ้ย
ว่าจังไหนอีก
พระราชาได้กราบทูลให้กับหม่อมฉันนี่ขึ้นไปหา
อืม
กระหม่อมฉันก็เลยได้เว้าความเป็นไปเป็นมาเป็นอยู่เป็นจริง
เอา
ให้องค์พระราชาเพิ่นฟังว่าพระองค์เอ้ยกระหม่อมฉันนี่ได้มาอยู่ในเวียงวังได้เป็นเมียของอำมาตย์ก็ถือว่าเป็นเพิงบุญญาธิการบารมีของพระองค์กระหม่อมฉันก็สิเว้าความจริงให้พระองค์ฟัง
เอา
น้องก็เลยบอกให้พระองค์เพิ่นฟังว่าเฮานี่เป็นลูกหมาสันเด้เอี้ยเอ
เอาจังไหนจังจังไหนจังไห้นจังไหนจังไปกราบทูลว่าจังสันบัดนี้
ย เอาบ่ให้ว่าจังซั่นสิว่าจังไดก็เว้าความจริงซั่นตัวเนาะ
ยายก็คือบอก ยายคือบอกตัวแล้วยายคือบอกน้องแล้วว่าคันมาอยู่ในเวียงในว่างนั่นคันมาอยู่น้ำปูน้ำข้นนั่นอย่าไปเบ้าความจริงว่าเขาเป็นลูกหมาเด้ออีหลาเด้อให้กราบทูลว่าเป็นลูกคนคนกับบ่เป็นคนธรรมดาให้ว่าเป็นลูกพระราชาพระมหากษัตริย์จังสั้นเนี่ยมันสิว่าเป็นลูกสัตว์จังได๋เนี่ยบ่ฟังคำเบ้าติมหากษัตริย์
บอกว่าจังไดเดี๋ยวนี้ มหากาสัตว์
เฮ้ยมันบ่แม่นมหากษัตริย์มหากษัตริย์หรือองค์พระราชาแม่พอเฮาเนี่ยเป็นเสด็จพอโทรทัศน์แม่เฮาเป็นเสด็จแม่เทวีที่วีสันดีเดี๋ยวนี้
โอ้มีพ่อเป็นกษัตริย์
เฮานั่นอยู่เมือง
ชื่อว่าโทรทัศน์
เออ
แม่ชื่อว่าหยังก่อ
ทีวี
ตายบัดนี้
อืมพุ่นน่ะอยู่เมืองปัวตีพุ่นน่ะติดกับประเทศเมืองจีนพุ่นน่ะ
เมืองกัวตี เมี่ยงขี่ตัวห้วย
ว้ายมันบ่แม่นจังสันมึงจะไปเว้ากลับกันไหมล่ะมันบ่แม่นเมืองขีดตัวเมืองพัวตี
เมืองกัวตี
เออ
เจ้าไปว่ากับเพิ่นวางสันติน่ะ
บ่ใครได้ยินตีเอาแยกกระขาบทุนจังสัตว์ตัวได้ดับได้ดีกันย้อนใหญ่ได้นี่เธอได้เป็นเมียของอมาตย์นี่ก็ย้อนคำเว้าของใหญ่ได้คำตัวของใหญ่ได้เป็นหยังตัวอยู่ตัวกินบ่เป็นใหญ่บอกว่าตัวอยู่ตัวกินมาฮอดบ้านหนองม่วงตัวอยู่ตัวกินรอดก็ยังบอกแล้วนั่นดีคือบ่ว่าคือบ่เว้าน้ำใหญ่
โอ้ย
เว้าน่ะมันสิตายสบลิ้นมันสิขาดสันบ่
อันกระหม่อมฉันก็อยากเว้าอยู่ดอกเอี้ยเอ้ยแต่ว่าพระองค์เพิ่นว่าให้เว้าความจริง
ตัวซื่อๆน่ะ เอา
เว้าความจริงสัจจะนี่คือความจริงเพิ่นบ่ให้ตัวหลอก
โอ้ เจ้าสิมาสัจจังเวอมตะวาจา
แม่น
วาจานี่เป็นความจริงสัตว์จริงบ่มีมือวันตาย
แม่นความจริงเป็นสิ่งไม่ตาย
พี่สิอายเป็นหยังที่ว่าหมาเป็นแม่ว่าที่
นั่นล่ะ
สิแค่หยังภาษาพญาแม่ใหญ่บ้านหนองม่วงเว้าพื้นซื่อๆว่าติเว้าบ่พอสิบขึ้นขี้ข้านเว้ากะเศร้าดอกว่าติ
นั่นล่ะ เออก็นั่นล่ะ
โอ้ยมึงก็เว้าคักเว้าเนี่ยน้องก็เว้าไปโลดมึงได้สิตัวมันก็ตัวไปโลดแต่ว่ากูใบเออผู้ใดสิเว้า
เอ้า เฮาเป็นลูกหมาแท้ๆเจ้าสิตัวเป็นลูกคนจังได
เอากระตัวตัวเนาะ
สิไปตัวเพิ่นว่าจังได
ยายได้ดิบได้ดีเป็นราชินีนี่ยายได้เป็นราชินีเนี่ยประดับชุดประดับตกแต่งเหลี่ยมยามยามใส่มงกุฎเพชรเนี่ยใส่สอยใส่แหวนเหลี่ยมยามกะย้อนค้ำตัวใหญ่เด้
แม่นอยู่
คันใหญ่บ่ตัวนี่บ่ได้เด้
ใหญ่เอ้ย
มาจังได
เจ้าคิดเบิ่งดีๆเกิดได้ใหญ่มาผู้ใดเป็นผู้เลี้ยงเฮา
เอากะหมาน่ะละ
หมาเป็นผู้เลี้ยง
แม่น
เฮามีแม่เป็นหยัง
แม่เป็นหมา
แม่เป็นหมาเฮาต้องตอบแทนเพิ่นบ่
แม่น เอาสิตอบจังไหนเนาะภาษาหมาซื่อๆเหม็นสิไปตอบเพชรยี่หยัง
เอา เจ้าใหญ่
มันเฒ่าตายไปยังแล้วมันไปตายอยู่ทางไหนบุเดี๋ยวนี้แม่บ่เงินบ่งอดอกว่าสิแม่สิเป็นหยังแต่ว่า
เจ้าจะสาวาจังสั้นเจ้าจะสาวาจังสั้น
ใหญ่บ่ยอมรับใหญ่บ่ยอมรับ
มันเป็นคนลบหลู่พ่อแม่มันหากินบกขึ้น
ลบลู่จังไหนเดี๋ยวนี้
ลบหลู่บุญคุณพ่อแม่นี่แหล้ว
อ้าวบุญกับบุญคุณกับคุณตัวใหญ่มาอยู่ในเวียงในวังใหญ่บ่มีพ่อไม่มีบ่มีพี่มีน้องแม่
เจ้าบ่เลี้ยตนแล้วตีดอน
บ้าบ่เหลือตนดอกแล้วแต่มันสิเป็นสไตล์จังไหนเหรอตัว
เราไปหาคาบดูดน้ำร้านก๋วยเตี๋ยวมาให้เจ้ากินไผละกินหลายก็โม
คาบหยังก่อน
คาบดูก
คาบกระดูกไก่กระดูกหมูน่ะที่เขาเททิ้งน่ะนะยุคคางหัวนั่นบอก
แม่แมน นั่นแล้ว เออไผกินหลายก็กัน
กะใหญ่นี่ล่ะ
แย่กินหลายก็โม
เออ
แฮน
ว่ามันก็จะบอกความจริงไรเถาะ
ความจริงเป็นสิ่งไม่ตายไหมเนาะ
ตอนนั้นน่ะแยกกับญาติเจ้านั่นแหละแยกกับแหนเอาแหนเอาตัวเนาะโอ้ยผู้ใดสิบ่เอาตัวรอดผู้ใดสิบ่อยากอิ่มก่อนเนาะ
บุญคุณเล่าบ่บัดนี่
ฮะ
บุญคุณเพิ่นบ่
บ่ได้ล่ะ
แน่
บุญคุณกระดูกหมูได้ล่ะ
ข่อยบ่เถียง เจ้าอิ่มดูกหมูแม่นบ่
เอ้ย
อีแม่เป็นผู้คาบมา
น้องแม่กลัวเนาะอื้อเมียน
โอ้
บัดนี้ นะเจ็บอกแดงปานไฟไหม้ เจ็บใจหลายเด้อน้อ พ่อปันเหยียบขี่ไก่เก็บขึ้นมาย้ำใด พ่อปันเหยียบขี่มา ทะยานเต้นเหยียบขี่มาเด่นน้อง
นั่นล่ะคนผู้ให้ตื่นตดเหม็นหัวจักบ่
โอ้ยเด้น้อ บ่อยากจำได้ปล่อยบ่อยากต่อยยังจำตีบ่อยากตียังจำใจบ่อยากดังจำรอง
ขาดในแม่ลิ้นนะ
นะ โอ้ยบ่อยากมองอยากได้มองบ่อยากของในของบ่อยากมองอยากได้เบิ่ง แม่ใหญ่เอ้ยเว้ามาเลิดเปิดเปิงเพราะว่าความเครียดแค้นมันอัดแน่นอยู่วางคอวางคอ
เติมน้ำลงตัวคือได้เอ็มร้อยตั้งสองขวดพุ่น
โอ๊ย ข้าข้อกูวะ มันตัวอยู่ตัวกินคือใหญ่บ่เป็นบ่มันสิบอกอหย่างซื้อกระดอกกระเดียดแท้ซื้อป่านนี้มันก็บ่เป็นอันนั่นวะ
เป็นหยัง
ไม่ขั้นเหลา
ห่วยคนก็ตากผ้าใส่สันตัว
โอ้ยเด้น้องเพราะว่าความเครียดแค้นมันนัดเด่นอยู่วางคอเครียดแท้น้อ สูญแท้น้อซ้ำกะว่ากินของผิดอิดหัวใจกระโรยแรงอยากมุดเดียนลงพื้น เปิดออกตู้ใหญ่หลายๆโดดโอ้ยเด้น้องจำต้องปืนเล่นกำลังสั่งน้องสาวเอาบ่เมียน แสนอุกใจว่าบุญ ทั้งสูญหายฝ่ายพี่สาว มันเว้าจริงจนเกิดราวสาวเรื่องเก่ามาเป็นมวลฉันผู้สวมบทพี่สาวนาทีมีกะเลยอายนะหน้าบ่อายน้องสาวขาหาเผยจาหมดทุกสิ่งคำบ่ควรสิเว้าจริงมันยังเผยปากเว้าเอวเจ้าเพิ่นทราบผลนะ เฮาลูกคนอยู่แท้แท้ มันยังแปรไปหามา หญิงบ่มีดวงปัญญา เฮ็ดให้อายชิบหายย้อน ละขอสั่งสอนมันรู้บ้างอีตาฟังโพดเว้าเสือละบ่อยากอายคนลือจังได้เว้าจังสัน อีนางบ้าหากะเธอ
โอ้ย เจ้าของเว้าผิดแท้ๆมาหาจมให้น้องนั่งบ้าหากระเทินมาจังไหน
เอากะว่าให้มันลดแล้วมันเป็นหยังบ่ตัวอยู่ตัวกินมันจะไปเว้าความจริงจังสัน
ก็ก็บ่อยากกี่ตัวคือเจ้านั่นล่ะ
นี่ล่ะเนาะเพิ่นเอิ้นว่าหญิงสัวปัญญาซ้ำงามแต่กาย แต่ใจเหลวแลกเหลวปันตุ่มคุณ นะบุญหัวมันได้มายังอยู่ในวังไกลปราสาทในเป็นเมียของอำมาตย์กะย้อนคำปากเบาของเอื้อย ผู้พี่มันพี่มัน โอ้ยเขาว่านี่โตว่านั้นเขาพามันโตนอนเว้นเขาพาหอมโตว่ามินเขาพาเย็นโตผัดหอน นะเขาพาลำพาฟอนบัดทั้งโตบ่จากโอนี่จังเม็นมันโง่บ่จากตัวหลอกต้มเพื่อเอาหน้าและซื้อเสียง มึงควันอยู่ให้มาเลี้ยงอยู่ในป่าวานาดงบอกคนลงมาเมืองให้หมู่คนนินนา มาบ่พันเสียเขาปั้นเห็นกวางฟันบ่จากเขาได้น้องสาวปัญญาเบาพ่อยักษ์ที่ต่อยแขวเสียนลิ้นให้แก่กามนะ ลานางเอ้ยลานางเอ้ย
แม่นหยัง
เพิ่นว่า ซื้อเกินไปมันบ่ดีดอกนาต้องคดเนละตีเว้ย
ว่าข่อยคนซื่อเว้ย
ฮ่า ฮะ
ข่อยก็คนซื่อเนาะก็บ่โกดคือเจ้า
โอ้เจ้าสิ เจ้าสิถือคติถ้ามาซื้อกินไม่หมดคดกินไม่นานวะตี โอ้อีนางนี่เนาะโอ้ยจังเป็นบ่ได้ใจใหญ่คักเนาะมึงนี่เนาะโอ้ยเด้เนาะ
แม่น
อ้าวในตอนนี้นะถ้าสบายสบายสุขพัดพูดมินให้คนหูบอกใส่หูของมันแล้ว แนวบดีอย่าออกใจ มันกะสร้างบ่ตาย มันกะสร้างบ่ตาย แทนผู้เขาหลอกต้ม คันตัวหล่อหลอกเป็น โอ้ยเด้นะ บอกมันเลี้ยวว่าไอ้เว้นอย่าพูดเลยถึงคุ้มหลังมันยังดันโฆษณา ให้พอเมืองประจักษ์แจ้งอยากแทงคอของมันแท้ลิ้นกระแตปากกระพลอยเพื่อนผ้ากินน้ำตาลเพื่อนผ้ากินน้ำอ้อยเจ้าของเคี้ยวหวยบักโกมนะ มาโมเทไว้ว่าอีปากหมาลิ้นเหม็นเน่านิ้วบอกเดียวขันบ่เอาพ่อยักษ์บนในฟ้าผ้าเลงเสียงเปรียงกะน้ำลงปรงเอวังไว้สมีขอน้องพี่จงวันคิดผู้ใดผิดผู้ใดพานให้อ่านดูไปตามเรื่องจบสำเนียงคำก่อนวุ่นเอวังลงสิ้นนาทีจานทองเบ็ดพอกวีเขียนคำกรอนในดา น้องสมใจแล้ว เสียไว้ลง เอ้ยน้อง เอ้ยน้อง เด้ ด่าน้องจนว่าเมียแอ่แล่ โอ้ยจังแม่นบ่ได้ใจเอี่ยคักเนาะอีหลาเอาจังสี่ซะเฮามาเว้ากันดีๆซะ
เอาจังใดดอก
ใหญ่ว่า
เออ
อยากให้โตนี่ไปกราบทูลองค์พระราชาฟังไม่สันดอก
ไปบอกเพิ่นไหม
แม่นไปกราบคำสันนี่
ไปกลับคำว่าจังใด
กับคำศาลาสันนี่
ว่าโอ้
กับคำว่ากระหม่อมฉันกราบทูลผิดกระหม่อมฉันไปถามเอื้อยแล้วว่าอันพวกกระหม่อมฉันน่ะเป็นลูกของคนคนกับเป็นคนธรรมดาเป็นลูกพระราชาพระมหากษัตริย์คือกันกับใหญ่นั่นล่ะพระเจ้าข้าว่าจังสี่แม่
ว่า ให้ไปตัวเพิ่นจังสันอีหลีติดอกนี่
บ่บ่แม่นตัวให้ไปกราบทูลไม่สันนี่เดี๋ยวนี้
กะกราบทูลละเคินคว่ำตัวเนาะแม่
เว้า อ้าว เออนั่นล่ะว่าคือเอ้ยนั่นล่ะว่าเป็นลูกพระราชามหากษัตริย์นั่นล่ะล่ะบ่ต้องว่าเป็นลูกหมาดอกกระหม่อมฉันนั่นจำผิดว่าจังสี่ตื่นกันมาลืมตามาเห็นแต่หมาขาวเลียนวนเวียนวนเวียนอยู่พวกกระหม่อมฉันก็นึกว่าเป็นลูกหมาว่าจังสี่
โอ้ให้ไปวางสั้นอีหลีดอกว่าติ
ว่า เออว่าจังสั้นตัวคันบ่สั้นนี่เจ้าสิว่าจังไหนเอาลองบอกให้พี่ฟังเบิ่ง